สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ยาที่ครอบจักรวาลทำไมยังไงเขาก็จะให้ยานี้นะครับ หมอส่วนใหญ่ เป็นอะไรปวดหัวตัวร้อน น้ำร้อนลูกไม่เกี่ยว ปวดฟันปวดศีรษะปวดหู ปวดกล้ามเนื้อครับ ก็ยาเนี่ย แต่ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องยี่ห้อกับชื่อสามัญกับชื่อการค้ากันก่อนดีกว่า อย่างตัวนี้นะครับ คือทางแพทย์เขาจะมีเรียกชื่อยานะครับ ก็จะมีชื่อสามัญ แล้วก็ชื่อการค้า อย่างตัวนี้นี่เป็นยาชื่อสามัญก็คือ Paracetamol Paracetamol นะครับนี่ขนาด 500 มิลลิกรัม แล้วก็ชื่อการค้าก็จะเป็นไทเลนอล ไทเลนอลนี่คือชื่อการค้า อย่างชื่อการค้าอื่นมันก็จะมีอะไรดาก้า พานาดอน พาราซิน ไมโอเจสิก ประมาณนี้นะครับ หรือ Paracetamol ก็มีชื่อการค้าชื่อนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องของ ยาพารา มันจะมีขนาด 250 มิลลิกรัม 500 มิลลิกรัม อย่างตัวนี้ เป็นขนาด 500 มิลลิกรัมนะครับ มันก็จะมี ข้อควรระวังนะครับ ยานี้โหถ้าปวด คือใครปวดมากๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกินเยอะกินมันมีขีดของมันนะครับ ที่จะต้องกิน เพราะว่าถ้ากินมากเนี่ย โอ้มันจะเป็นพิษต่อตับได้ ถ้ากินขนาดมากๆครับ อย่างถ้าผู้ใหญ่กินวันละ 7-10 กรัมเนี่ย 7-10 กรัมก็ตกประมาณ 14 เม็ดถึง 20 เม็ด ตายได้เลยครับ 500 มิลลิกรัมเนี่ยตายได้เลยครับแล้วก็สมมุติว่าถ้าไปเจอใครกินยาแบบนี้ คือใครกินยาแบบนี้แล้วแบบกินเยอะจะฆ่าตัวตายยังไงอ่ะไม่สนุกเลยนะฆ่าตัวตายเนี่ยมัน ทรมานมากอย่าไปฆ่าตัวตายเลย ไม่ดีหรอก ก็ถ้าไปเจอใครกินยานี้เยอะนะครับ ก็ คือให้เอานิ้วล้วงไปเลย นิ้วล้วงให้อาเจียนนะครับ ล้วงให้อาเจียนแล้วเดี๋ยว แพทย์เขาก็นะนิ้วล้วงคือเขี่ยที่ผนังลำคอ แล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาล แพทย์จะทำการล้างท้องนะครับ แล้วก็ให้ยาต้านพิษเพื่อป้องกันไม่ให้ตับถูกทำลายแต่ถ้าใครทำแล้วตับอาจจะถูกทำลายแล้วก็ได้นะยาดีกว่า นะมันไม่ใช่วิธี เอาก็ใจเย็นๆ แล้วก็ยานี้กินขณะท้องว่างได้นะครับ ท้องว่างกินได้เลย ไม่ต้องรอกินหลังอาหารนะครับ ยาพาราเซตามอลนี่ไม่จำเป็นต้องกิน อาการแพ้ก็พบได้น้อย คือใช้แล้วปลอดภัยแล้วจริงๆมันมียาตัวอื่นด้วย เดี๋ยวเราจะมากัน เทปหน้ายาตัวอื่นมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าเขาเลิกใช้กันละ ไม่นิยมใช้กันละ ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเกี่ยวกับยาพารา ไว้มาบอกต่อนะครับ รู้แล้วบอกต่อ